ไอเดียเมนูง่ายๆแต่วุ่นวายมากช่วงคุมน้ำหนักมาอีกแล้วค่ะทุกคน อิ่มและถ่ายคล่องมาก เจและมังสวิรัติก็สามารถทานได้นะคะ เริ่มต้นมาก็แช่เมล็ดเจียไว้ก่อนเลยค่ะเติมเป็นวีแกนโปรตีนจากพืชค่ะ
นุ้ยเลือก
พลังงานแค่ ห้าสิบ แคลต่อซองที่สำคัญไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอล โปรตีนจากพืชเนี่ยคือโปรตีนสะอาดค่ะ เขาเป็นโปรตีนที่ไม่ก่อโรค
ที่นุ้ยเลือก
ของกิฟฟารีนเพราะว่ามันคนง่ายละลายง่ายมาก ไม่เป็นก้อนไม่สากคอสากลิ้นด้วยคือละมุนตุ้นเวอร์และวัตถุดิบที่ใช้ก็เป็นพืชที่ไม่ตัดแต่งทางพันธุกรรมด้วยค่ะ พอละลายเข้ากันแล้วก็วางทิ้งไว้ให้เมล็ดเจียมันพองเอเล่ก่อนค่ะ
ใครที่
ชอบเนื้อแบบ feel โยเกิร์ตหรือเนื้อแบบ creamy creamy ก็สามารถเติมนมเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะละง่ายมากทุกคนง่ายมาก
เสร็จ
แต่ทำไมทำเหมือนวุ่นวายทุกรอบเลย เติมท็อปปิ้งค่ะ จะเป็นผลไม้ธัญพืชอะไรก็ได้เอาที่เรามีเอาที่เราชอบเอาที่เราสะดวกเอาที่เรากิน ราชนิกูลอย่างเรามันก็ต้องมีกาแฟเสิร์ฟค่ะ ของง่ายๆแต่ไม่แพง กาแฟพรีเมียมแบบ feel โรงแรม หนึ่งพัน ดาวก็จะต้องยกให้อเมริกา